เด้อบานเด้อ
ค่ะ อันนี้
สิเอาจริงเด้อบานนี่
สวัสดีนะคะทั้งช่อง
ห่วยเอาจริงอันเดียวให้ช่วงให้เศร้าหันตัว
เท่าหัว
อิหยังก็สิเฮ็ดเบิดทุกอย่างซุแนว
สวัสดีทุกคนนะคะ
ยังก็เฮ็ดมาเบิดส่วนสุเนี่ยบ่เฮ็ดบ่
นี่ช่อง MUTELU นะคะ
มันบ่มีแนว
เศร้าเฮ็ดจังได
อันนี้คือรำผีฟ้า
สิเฮ็ดแต่ได้เดียวนี่
บ่เดี๋ยวมันเบิดเดี๋ยวได้แนวเฮ็ด
ที่เชื่อว่า คนที่ป่วยอยู่
ได้มาแต่เพิ่นเขาบ่ได้ว่าเพศชายเดียวนี่เด้
จะหาย จากการป่วย
โอ้ยก็เท่านั้นแหล้ว
เออ
มันสิยาก
ผู้ข่อยบ่กล่าวเด้
ก็คือจะมีแม่ครูนะคะ มีแม่ครูมาร
มันสิได้มาก
ำให้กับคนป่วยนะคะ เขาบอกว่า
เจ้าบอกคน
ผิดผีทางอีสานประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นคนอีสานก็จะประมาณผิดผีอะค่ะ อันนี้คือแม่คุย
ดีมุกดีใจบ่ผู้มาหา
ให้ดีมุกดีใจตัว ลุกเที่ยงเที่ยงลุกเที่ยงเที่ยงให้สิเฮ็ดเที่ยง
สิได้บ่
เนี่ยลุกเที่ยงลุกเที่ยงอย่าสิเงียงสิงวย
เออ เออนั่นเดียวนั่นเดียวก็เที่ยงสันตัว
ผู้เป็นผู้โตข่อยบ่จ้า
เออ
เออ
อันนี้ก็เหมือนกับความเชื่อเขาจะดูที่ไข่นะคะ
เออพอดนี่นี่เราผู้พอดก็ได้ พอดไปโลด
เสี่ยงทายที่ไข่นะคะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพ่อนโลด
ถึงบ่
บ่เกี่ยวกันดอกให้พอดไป
เออ
อะไรก็ถูกต้องคองท่วมบ่ได้ผู้ขามาใจเบิดทุกอัน
ว้ายได้ก็เฮ็ดให้เบิดทุกอย่างทุกแนว
ตามใจเจ้าไปว่าขึ้นซักว่าผูกภาษาความแจ้งกับทางตามดอกนะ เอาบ่ลูกว่า เออ
อันนี้เดี๋ยวฟังเสียงแม่ครูนะคะเวลา
นอนไปก็นอนลง เอาครูเพิ่นจังได
เอาให้เบิ่งเฮ็ดไปเบิดนั่นล่ะ
ผู้ก็สินำไปเกี่ยงไปเกียแล้วซะก่อน
ให้แล้วพุ่นแล้วจังสิไปเลี้ยงไปเกีย
เออแล้วเบิดจังสิไปเลี้ยงไปเกียอยู่หั่นล่ะ
ถ่ายอยู่หั่นล่ะ
อายุศาลาแดงบ่น้ำสร้างเสนก็นอเจ้าเว้ย
แล้วเป็นขั้นตอน
ถ้ากินอยู่หั่นล่ะแล้วเบิดซุแนวสิไปเลี้ยง
เออเลี้ยงอยู่
อยู่หันลาซะก่อน
เลี้ยงอยู่
บ่ตัว
เพิ่นสิ
รับเลี้ยง
บ่ต้ม
เลี้ยง
รับเสีย
ดอกสิ
เพิ่นรับ
อยู่
ไปเลี้ยงอยู่
อยู่ เพิ่นบ่ตั๋วดอก
ไผสิไปตัว
ถ้าอยู่หั่นล่ะ
ไผสิตัวเฮ็ดหยัง
ไผสิไปตัวปูตัวให้มันบาป
ให้ช่วงให้เช้าให้เบิดซุแนวซะ
แน่
ซั่นบ่
ก่อน
แม่น
บ่ตัวหรอกขายอยู่หั่นล่ะเฮ็ดอันนี้มันแล้วมันตัวก่อน
อยู่หัน
เออ
มันแล้วเป็นขั้นตอน
นอนลง ไผสิตั๋วเป็น ใช้ของเพิ่นน่ะมาก เอา เพิ่นถามเลขเด้อปู่ บอกเลขเพิ่นเด้อคันอยากกินของ
น้อยก็บอกเลขกันแล้วเขาอยากกิน
กินข้าวหวาน
ข้าวหวานบักไม้บักตอกเสียวให้เบิดนั่นล่ะ ว่าแต่บอกเลข บอกให้มันถือแน่ แน่ทุกข์แห่งยาก
จัก
บอกแน่ถือเรื่องบัตรที่หนึ่งเฮ็ดเฮียนงามๆให้
โอ้ยแห้งคักแล้วบานนี้
เฮ็ดบ้านงามๆให้
สิแม่นหรือบ่
ตัวไหน
นี่ คือเบิ่งได้ออก37
อืม
นี่เท่านั้นนะบ่ฮู้จักได้ยินแต่เขาว่า
ยินเขาว่าบ่
37
37
เออ3เป็น3 7เป็น7
แม่น
แม่นบ่ผู้ขา
ว่าแต่แล้วนี่ไปเลี้ยงไปเจียหมดน่ะ
แม่นบ่ผู้ขา
ไปเจียเบิดนั่นล่ะไปเลี้ยงไปเจียเบิดเอาบัดตะเดียว
แม่ก็นอนลง
เออ
นะ นอนอยู่
ให้อยู่ดีมีแห้งกันตัวให้ช่วงให้เศร้ากันตัว
มันสิเศร้าบ่บาด
ก็ไปเลี้ยงไปเจียนล่ะ
เพียงค่ายดีบาด ตั้งประมาณสั้นเพียงให้มันเพียงเรื่องคนที่สูงข่อยกับบ่จ้าดอกนาคันถือไปมาก็ตั้งแล้วเด้อ
จับจับโดดเป็นหยัง
อืม
ตั้งเที่ยง
อันนี้คือความเชื่อของทางอีสานนะคะ
ยำลังไหวได้มือสีเดียวได้มือนี่ไอ้เฮ็ดให้ขายที่หน้าที่ตาเป็น
มือเด้มือสิเอามือ
ต้องมารักษา
ผู้ขา
จริงจังเด้มือนี้
อืม
แม่ที่ป่วยอยู่นะคะ
เอาไหม
แล้วสิลงมาทางนี้ลงไปใช้ค่ายพุ่น
เราจะดูที่ไข่ว่าไข่ตั้งล้ม
อ่า
ตั้
เห็นบ่ค่ายตั้งเถเลยอยู่หั่น
งตรงตั้งไม่ล้มเขาจะเสี่ยงทายที่ไข่นะคะ
ลมทางขวาก็บ่ได้ลมทางซ้ายก็บ่เอาลมข้างเขาขาค่ายไว้
ห้อยบ่เดียว ลมใช้ค่ายตัว
ว่าเด้
จังสิเอา
ลมใส่ค่ายเซ่เจ็บข่อยจังเที่ยวดอกค่ะ
ลมไปใช้ค่ายก็เอาทนตัว
พอยังผู้หน่อยเรียนมาใหม่ๆว่าจะว่าเซ่เรียนแล้วจังว่าดอกนา
ตั้งเที่ยง จับมัน
รับมันเด้อลูกหลานเด้อแม่สิเอาอยู่
จับมันก็ลมไปทั้งค่ายก็สิเอา
จับความงามดุ่มความงามจะสิไปเด้สีเท้าเด้
แล้วสิลดเด็ดใจ จับงามตัว นั่งเที่ยง จับจับหลุ่นตัว
อืม
ตั้งแล้วถ้าคนเจียงดุ่มไป
แล้วสิเป่าแห้งใด
ไป ไปแห้งเถอะที่
ว่าแล้วจะเทีย
เออ
เออ
จะไป
ลมเสียข่ายดีเนาะ
ลงมาเอามาเอา
เออ
เออจับจน มัน ตั้งเที่ยงบัดนี้ก็ดำ
บ่อยู่ไปจะสั่งผุน
เออเพิ่นลมไปเสียข่าย
ดีอยู่
อืม
ไอ้เหตุว่าได้ว่าได้เป็นหนานายทางหรอกนะ ดุ่มท้องเพียน่ะ
เออ
เออลมไปเสียข่ายก็เอาส่วนตัว
อืม
อยู่ดีไม่แห้งเลยบาทเลย
เดี๋ยวสิลมมาทางนั้นลมมาทางนี้ไร
อืม
ลมไฟขวากับว่าได้ไฟซ้ายผู้ข่อยบ่ทอนดอกนะ
ว้ายก็บ่สอนแล้ว
ให้เบิดซุแนวไหนก็ได้
ให้แล้วให้เบิดซุอย่างซุแนว
เบิ
เบิด
ขัน
ดทุกแนว
ซุอย่าง
หาขัน
ละ
ซุเอาอะไรก็ให้
แปดต้นดอกไม้ บักที่บอกที่มุ่นให้เบิด ให้เบิดซุแนว
นี่มาเบิ่งที่ละนี่ ก็มีขันหาขันคุ้มมาย่อเยินมีขันหาขันแปดเดียนเลียนขืนใกล้กลางโลกนา อยู่ดีไม่แห้งเลยลูกหลานเด้อ
ให้ช่วงให้เศร้าตัว
เจ้าให้ตวงจ้า
อันใดก็เฮ็ด ปูนั่นอยู่หน้าก็สิเลี้ยงมาแต่เช้าก็สิออกไปเลี้ยงไปเกีย
ว่า ไปเลี้ยงโลดแล้วเนาะ
ให้เบิดซุแนวบักไม้บักตอกข้อบอกข้อหวาน
ให้กินบักไม้
มันไก่กาบ่มันแนวอยู่ในศีลกินในธรรมเขาบ่ให้กินเหล้ากินไก่
บักไม้บักจานบักไม้บักตอก
กินแต่ของหวาน
ก็ให้กินข้าว
กันย่างละเก้า
เอา
หวานกับบัก
หน่วย
แต่บักไม้บักไรไปใส่ตัว
ไม้บักตอก แต่ตัวเฮาแต่อยู่ในศีลกินในธรรม
ซื้อผลไม้ไปถวาย
จังสิมาจำพรรษา
สิมาจำพรรษาตอนจังก็มีศีลติดตัวสิได้ว่ากินเหล้ากินไก่นี่โอ้ยเอาไปไกลๆ
แม่ อะไรดอกประเภทนี้บ่เก่า
ก็ต้องข้าวหวาน กับบักไม้
แล้ว
เครื่องอะไรก็ได้อยู่กระดุมปั๊บปั๊บไปเนาะ
ลุ่มไปอยู่ เสียงไหลอยู่
ก็ว่าดีมอนอยู่เด้ล่ะ
ช่วงให้เศร้า
เปิดคืนมาฟ้อน เที่ยงแล้วแล้วก็ฟ้อนใช่
เอาอันนี้เข้าไปที่ไหน ฮะเอานี่ใส่เข้าไปที่ไหน เอาไปใช้ห่านบอก
อันนี้จะเป็นพิธีการรำนะคะ เป็นพิธีการรำถวายนะคะ ก็คือคนอีสานจะถือทาง วัฒนธรรมทางรำผีฟ้านะคะ ก็คือจะมีแม่ครูเขาไปรำก่อนนะคะ แล้วก็จะมีบริวารตามทีหลังนะคะ อันนี้ก็คือของรักษาทางอีสานนะคะ
เอาดอกไม้ออกซะหน่อยเนาะ
ก็จะทำพิธีว่าอันนี้คือของรักษาทางอีสาน
เอาช่วยเฮาก็ยังเฮ็ดได้อยู่
บ่เฮ็ดได้แล้วบ่
เฮ็ดแล้ว
ถ้าภาษาไทยก็จะ
ครบแล้วตัว
รู้กันในนามว่า ผี รำผีฟ้านะคะ แต่ทางอีสานสิเอิ้นว่าฟ้อนผีกะไทเด้อค่ะ
ไก่ให้หมูเหี้ยงเลี้ยงให้
นะอันนี้ ถ้าทางอีสานสิเอิ้นฟ้อนผีกะไทเนาะค่ะ อันนี้บรรยายทั้งไทยทั้งลาวปนกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะ
เฮ็ดจังซั่นล่ะ
โอ้ยดอกไม้ก็งามเพราะโลกเขางานอยู่นี่
มันก็งามแฮงแท้เนาะ
อันนี้
งามเป็นงามคักแห้ง
เบิด
งามมันเดียว
นี่คือแม่ครูกำลังถว
หมากสองคำยาสองกอบ
ายพิธี
ก็เอาให้อ่ะอยู่นำกันนี่ล่ะ
ดอกไม้ ธูปเทียนเพื่อบูชารักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านแล้วก็รวมทั้ง
เออขาเอาให้เบิดทุกแนว
เจ้าแม่ผีฟ้านะคะ
อยู่นำกันนี่ล่ะก็พอ
พี่ได้ห่านพ่อเพิ่นนี่ห่านแม่เพิ่นตัว เดี๋ยว
เอาแค่นี้
ตัวว่า ลูกเต้าเราไรเด้อ
มีน้ำบ่ล่ะ
นี่ น้ำก็ไหลอยู่ตัว
ค่ะ
หกอันเก่ามันออกมาใส่
อันนี้ก็คือ
เข้าไปถึง
เอาต้นนี้อันเก่า
ถวายน้ำถวายดอกไม้ธูปเทียน
หกมาใส่ให้
เพื่อเป็นสิริมงคลกับคนที่ป่วยนะคะทาง ภาคอีสานก็จะเชื่อว่าการที่เอา ผีฟ้าหรือผีกระไทมาลำเนี่ย คนป่วยจะหายป่วยนะคะ
โอ้ยมาฉลองไห้นางข้านชมชื่นฝันมันเลยเหม็นจืดมาเขาใส่ถุง
นั่นก็คือ คนนี้คือแม่ครูนะคะ
แห้งหลายๆเอ้ยไหลบ่เห็น
แม่ครูกำลังจะรำแทน แม่ที่ป่วยอยู่นะคะ
โอ้ยให้อยู่ดีไม่แห้งให้เศร้าก็ยังให้เศร้า
เห็นแค่นี้ที่หนาใหญ่เห็นแล้วบ่เคยเว้ายากจ้าเที่ย
บ่ยากเราเขาบอกง่ายที่หยังอีกตัว บ่ยากเลย
เดี๋ยวที่นี้จะเป็นการรำถวายนะคะ
อยู่ดีมีแห้งตัว อันใดก็ได้
การรำถวายนะคะอันนี้
ให้เบิดทุกอย่างทุกแนวดอก ต้นดอกไม้ก็งามอันใดก็งาม
นี่ก็งามเบิดทุกแนว
พร้อมเพียงเฮียงหากันเบิดตัว ถุงน้ำที่นี่บ่ไอ้แซม น้ำใส่ถุงจ้ะ
เอาน้ำใส่ถุง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งลำทั้งอีสานเนาะค่ะเนาะ
อยู่ดีไม่แห้งกันตัวให้เศร้าเด้อบัดนี้ให้ลูกค้าลูกปลากินเขาได้บัดนี้
คนภาคอื่นอาจจะบ่เข้าใจเนาะค่ะว่า คนป่วยคือเอาคนมาร้องมาลำ
โอ้ยว่าให้เห็น
อยู่แค่
เพิ่นมาร้องมาลำเพราะว่าเพิ่นถือผีนะคะ
แล้วให้เห็นแค่เดียวนี่เดียว
อยู่ดีบางทิ้งบางบางเสมอบางยังยาลมลุ่มต้องก็ยาไง
ที่ลำอยู่นี่ก็คือแม่ครูสองคนนะคะ
มา ตัว
เดี๋ยวก็สิมีข้างนอกอีกเพิ่นสิลำ
ไอ้ตะก้อยแค่เรียก
เพิ่ นสิค่อยๆเพิ่นก็มาทยอยกันมาลำซอยกัน
อยู่ดีไม่แห้งเด้อบ้านอะไรก็หายบ่ช่วยแน่แล้วนะจ้า
สาธุ
หมดแล้ว
อันนี้คือเสร็จพิธี ที่บูชาในบ้าน แล้วที่นี่จะมีไปลำข้างนอกนะคะ ไปลำกลางบ้าน จะไปลำกลางบ้านพอกลางบ้านก็จะมีคนลำ ก็จะมีกลุ่มคนลำ อันนี้คือทางอีสาน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะอำเภอนาเยีย บ้านนาเจริญอำเภอนาเยียนะคะอุบลราชธานีค่ะ ที่รำอยู่ตอนนี้คือบ้านเลขที่45หมู่8นะคะ คือรำให้แม่จำเนียนอรจุนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ป่วยอยู่แล้วก็ป่วยแบบป่วยหนักมาก ทางอีสานก็จะเชื่อกันว่าถ้ารำแล้วจะดีขึ้น อันนี้นะคะคือคุณแม่ที่ป่วยอยู่นะคะ นี่ก็คือสาวกที่รำ
เอาสินลงแน่นุ่งสินรวม ก่อนนุ่งสินรวม
อันนี้คือ
แก่รวม
ไหล
เรื่องบ่ายรวม
เอาสิ้น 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 ยายต้องใส่ ผ้าถุงเหรอ ต้องใส่ผ้าถุงใช่ไหมคะ ต้องใส่ผ้าถุง
เออ
ใส่ผ้าถุง
นุ่งสินละ
อันนี้ก็คือ คนที่มาลำช่วยให้แม่หายป่วยนะคะ
เด้อ
ก็จะลำแบบนี้นะคะทางอีสานนะคะ
ที่ถูกเนี่ย
ก็คือความเชื่อของแต่ละภาคนะคะ
ไม่ก็มีแค่ไม่ก็มีงามงามงาม
ถ้าเป็นคนอีสานก็จะเชื่อว่าลำแล้วคนป่วยจะหายนะคะ
อาจารย์นี่ใช่เหรอ เออคุณแม่เรา อาจารย์ อาจารย์เป็นถามหาพี่แมวถามหาอาจารย์ แค่นี้ยังอยู่ก็จักมา
แค่นี้ แต่ไม่จะรับไปจะว่า
ไม่ก็ให้แล้ว
นี่ก็คือ คนที่ลำอยู่นะคะ ก็ดูคลิปยาวๆกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เขาสิงเดียว คนมากันกับสาว เป็นพี่เลี้ยง พ่อนงามเรา เป็นผีพ่อนคนพ่อน เอา แล้วแม่เลี้ยงกันเรา โอ้เลี้ยงงามเลย เศร้าเลย
หายเร็วๆเด้อ จะได้มากินแจ่วด้วยกัน
หายตัวบ่หายตัวจังได
แท่นบ่มันสิมาใหม่ดอกจังสิม่วนเบิดม่วนเดี๋ยวก่อนให้เบิดม่วนเดี๋ยวก่อน เบิดม่วนก็ม่วนตัว
ยายหนูหลบมุมก่อน หนูใส่ไม่
เอองามตัวแล้ว ร้องไปร้องไป นั่นแล้วนั่นแล้วมัน นี่แล้วมัน เต้าเบิ้งมัน อ้อมไปนะอ้อมไป อ้อมมาพี่พ่ออ้อมมาพี่อ้อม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 วงวง
อ๋อ
เป็นวงเลย
ฟ้อนอ้อม
เออ อ้อมไปอ้อมไปเออ
ฟ้อนอ้อม ฟ้อนอ้อม
เออ
เดี๋ยวนายฟ้อนอ้อม
โอ้ยม่วนเลยม่วนเลย ไอ้เศร้าเด้อวันนี้ม่วนพะโล
ที่ทางรายการทำให้ดูวันนี้นะคะ ก็คือทำให้ดูว่าแต่ละภาคเขานับถือผีกันแบบไหนนะคะ ส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ถามได้นะคะ แต่อย่าด่าเพราะว่าแต่ละภาค ถือผีไม่เหมือนกันค่ะ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแต่ละที่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เราทำให้ดูนะคะ
โอ้ยนี่สิมัน
เน็
มาแล้วบอก
ตไม่ได้ยาย
เขาจะจ๋า มันมาแล้วบอก
ต้องหาแม่ เอาแมสออกเลย เอาแมสออกเลย ฮะ เอาแมสออกไปเลย เอาออกไปเลย คือเขาฉีดยาแล้วนะคะ4 เข็มแล้วค่ะคนนี้ เขาให้ใช้ผ้าขาวม้าใช่ไหม ยาย
เขาจะมาเต็มเฮียนหลังหลังดาวเออเขาจะมา
ไปหยัง
เขาไปเฮ็ดกินสู้ผัวกินมันมีผัวเลยนะตัวหลังมันเนี่ย นี่บ่
เพิ่นถามหา จันไปไสคือบ่มาเพิ่นว่า เพิ่นว่าให้ไปอยู่
เขาจะมาเต็มติ๊บเขาพูน เออแล้วเอาไปชงกูมือตัว เพราะว่าคือจะชวนจะเสียวมาส่งกับข้าที่ ว่ามันก็จะยืนชงบ่มีผัวเลย อาจารย์มาแล้วบอก มาแล้ว เศร้าเนาะ สิเศร้าบ่ล่ะสิเศร้าบ่เศร้าเนาะ ถามหาอยู่ว่า
นี่ล่ะผีเพิ่นน่ะล่ะผีในกล่อง
เออผีเพิ่น เพิ่นต้องให้ไปเลย ให้ใครอ่ะแม่ ใช่ไหมล่ะ
นี่คือจะรำไปเรื่อยๆจนจะจบพิธีนะคะ บ้านเขาเอิ้นรำผีกะไทเนาะค่ะทั้งอุบลเพิ่นเนาะทั้งอุบล ข้าพเจ้าก็เป็นคนอุบลนี่แหละค่ะเจ้าของช่อง เป็นคนทั้งอุบลคือกันค่ะ นี่ก็รำให้แม่ผู้เพิ่นป่วย อันนี้ก็คือแม่ผู้เพิ่นป่วยเนาะค่ะ
หนูมีเชื้ออยู่ หนูมีเชื้ออยู่ ป้าหนูเป็นผีฟ้าเหมือนกัน ไม่รู้ เขาจะนำมา แม่ต้องหายนะ
อันนี้แม่ที่ป่วยนอนไม่ได้รู้เรื่องนะคะ แต่ก็ทำตามพิธีทางภาคอีสานนะคะ
อยากที่ไหน เขากินเฮียนนั่นมันจะมาหอดไปดาเขาไป ว่า2 โมงสิมา9 นาทีเนาะ จังสิไปเฮียน แล้วเขาก็ได้ก็ว่า2 โมง ยามา
มันจะป่า
เขาก็ว่า2 โมง ตาเขาอยู่ไปต้มกุ้งไปซื้อกุ้งให้แม่มาต้ม ไข่
อันนี้คือ คนป่วย แม่ที่นอนป่วยอยู่นะคะ คือเขาจะแบบ
ยายทำไมเราต้องใส่ผ้าถุง
ไม่รับรู้หรอกค่ะว่าตอนนี้ใครทำอะไรหรือยังไง แต่ว่ามันอันนี้มันคือประเพณีทางอีสาน ที่เชื่อว่ารำแล้วจะหายนะคะ เป็นรำถวาย ผีฟ้าผีบ้านผีเรือนผีกระไทนะคะ แต่วันนี้ก็คือช่วงนี้โควิด คนจะมาน้อยหน่อยแต่ถ้าไม่มีโควิดก็คือคนจะมาเยอะประมาณ 20-30 กว่าคนนะคะ แต่นี้พอมีโควิดก็ มาได้แค่นี้ค่ะ
ต้องเดินเป็นวงกลมไหมเป็นวงกลม ไปโลดไปโลดพยางบ่ได้
ต้องหายนะคะ คุณยายทำถูกแล้วใช่ไหมต้องหาย ต้องหายนะคะ
เที่ยวลาก่อนจะทำก่อน
พิธีนี้คุณยายต้องหายค่ะ
ฮอดฮอดฮอดไผมาใส่ข้าววะ
เอิ้นแม่ใหญ่แดงเพิ่นว่าฟ้อนเพียแน่ห้วยมันฟ้อนเพียไว้บ่เป็นเด้อแนวนี้
น้อยว่าจะขวาเพียไปเบือตัวไผตัวมัน เป็นหยังจังบ่มา
โอ้ยว่าไปแม่ใหญ่ แต่ได้ยินเสียงแคนอยู่เพิ่นว่าเพิ่นตรงน้ำอยู่หน้าบ้านนี่บ้านพ่อเพิ่นก็อยู่หั่นล่ะว่าที่ล่ะเอิ้นฟ้อนให้แน่ว่าฟ้อนเพียแน่นะมันเพียบ่เป็นดอกเด้อน้อย
ตัวไผโตตัวไผตัวมันตัว
เพียบ่เป็นเด้อแนวนี้
อันนี้ก็แล้วแต่ว่า องค์ใครลงแล้วหรือยังไม่ลงนะคะ
2 โมงเพิ่นก็บ่
องค์ใครยังไม่ออกเขาก็จะลำต่อนะคะ องค์ใครลงไปแล้วออกไปแล้ว เขาก็จะมานั่งเป็นคนธรรมดานะคะ แต่ที่ลำกันเนี่ยเขาจะเชื่อว่ามี ผีพาลำนะคะ คนมาใหม่ก็มีมาเพิ่มเติมนะคะ ป้าเพิ่งมาอีกคนนึง
แล้วไม่มันไกลแต่ดึก
ก็คือตอนนี้ องค์ลงหมดแล้วออกหมดแล้วนะคะทุกคน ก็ ยุติไว้แค่นี้นะคะ อันนี้คือรำผีฟ้าหรือรำผีกะไททั้งอุบลเด้อค่ะเด้อ ถ่ายทำเพื่อให้เป็นความรู้ของบางคนที่บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ที่บ่เคยเห็นถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ
แตงขายอยู่นี่แตงต้นดอกไม้ดอกตอกแค่เป็นแนวตัว
จ้ะ